สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อ ความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อ
เสียงเหมือนครูสลาเลย <laughs> โอ้ย อยู่ดีๆ เนี่ยนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง คอยดูว่าเขาจะทำอะไร เขาจะนั่งไหม เขาจะนั่งลงไหม มา วันนี้ยังไม่หล่อเท่าไหร่ นี่นั่งไปเลย อัสลาน อัสลานของพ่อ โอ้นั่นน่ะ ย่างไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ย แมวขี้ดื้อ โอ้ย ตก ตก ตีคนซะบ่ หึ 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 Get out พูดให้ get out <laughs> สั่งแมวเป็นภาษาอังกฤษบ่ดิ <laughs> เอ้ย ออกไปก่อน ทุกคนครับ วันนี้ผมมาร้องเพลงหาค่าปุ๋ยให้แม่นะครับ ทุกคน <laughs> ผมบอกเล่น ผมบอกเล่น บ่แม่นบอกเล่นหรอก ผมบอกดีๆ นั่นแหละ ปักหมุดไว้ก่อน เศร้าคิดว่าเป็นเขาสะก่อนได้บ่ เศร้าคิดว่าเขาสิกลับ นี่ มา ใผอยากฟังเพลงหยังขอมา ผมสิร้องให้เบิดเลย แต่ต้องเสียเงิน